อ้าวเฮ้ด้อมส้มตาสว่างอีกครับโอ้โหนะพากันยกโขยงตาสว่างตอนแล้วตอนนี้ลอกสติกเกอร์ออกจากรถอีกคนแล้วเฮ้ โอ้ช่วงนี้ตาสว่างกันเยอะจังเลยเว้ยเออเอออ่ะนะก็ต้องขอบคุณนะ ขอบคุณ น้องแก้วตาด้วยนะครับที่ว่านะพูดเรื่องพม่านะอืม เออทำให้ประชาชนด้อมส้มนี่บอก ไม่เอาแล้วพรรคนี้ขอถอนตัวดีกว่าไม่เอาแล้วหมดศรัทธา นะขอเอาคนไทยก่อนแล้วกันนะอืมนะครับ แต่ก็ ตาสว่างไม่รักไม่เลือกพรรคส้มแล้วก็ขอให้ ต่อไปก็ขอให้เลือกพรรคคนดีๆนะอย่าไปเลือกพรรคมันอีกนะครับ เออไอ้ที่บอกว่าส้มทั้งจัง ต่อไปจะส้มทั้งแผ่นดินก็คงจะไม่มีแล้วนะ เออ นะครับก็เหลือแต่ไอ้พวกด้อมส้มที่อยู่กรุงเทพนี่แหละนะที่มันยังตามืดตาบอด อยู่นะ เออ ก็โอ้พม่านี่เต็มกรุงเทพนะ เออก็ถ้าถ้าคนกรุงเทพอยากให้พม่าเนี่ยได้เรียนหนังสือเนี่ยก็ช่วยเลือกพรรคส้มกันต่อไปก็แล้วกัน เดี๋ยวพรรคส้มก็จะได้นะเคลื่อนไหวปกป้องพม่านะเออนะครับ และที่สำคัญเนี่ยนะพม่าเนี่ยก็เคลื่อนไหวยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองเหมือนกันนะ เผื่อเผื่อคนกรุงเทพยังไม่รู้นะเนี่ยพรรคพม่าเนี่ยไอ้พวกพม่าเนี่ยนะคนพม่าเนี่ยมาชูป้ายยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองนะ เห็นไหมเนี่ย เออ นะครับชูสามนิ้วเหมือนกันด้วยนะ อืม นะครับ เออ ถ้าถ้าไม่อยากให้พม่าเนี่ยนะเอ่อมา เรียนหนังสือมาอะไรก็อย่าไปเลือกเขาอีกนะ โอ้มีแต่เนี่ย แค่นี้ประเทศไทยก็วุ่นวายจะแย่อยู่แล้ววุ่นวายกับคนไทยยังไม่พอนะต้องวุ่นวายกับพม่าอีก นะเนี่ยมีบางคนก็โพสต์บอกเนี่ยลูกดิฉันเนี่ยนะ ขนาดไปเรียนหนังสือยังต้องจับฉลาก จับฉลากไม่ได้ต้องหาที่เรียนเองอีก เนี่ย มาดูเรื่องตรงนี้ก่อนมาดูเรื่องของคนไทยก่อนเนี่ย หาที่เรียนก็ยากยากนะ เออ นะครับต้องจับฉลากหาที่เรียน กันให้วุ่นวายเลยทีเดียว นะ เออ เนี่ยเด็กไทยเนี่ยยังเข้าไม่ถึงการระบบการศึกษาเลยบางบางคนบางที่ นะโอ้โหจะต้อนรับขับสู้พม่าอย่างดีจะให้เรียนนะหนังสือจะให้สิทธิ์เท่าคนไทยแหม อืม นะครับก็ไม่รู้ว่าไปรับเงินภาษีจากพม่าหรือเปล่าไอ้พรรคนี้ นะไปรับเงินเดือนจากคนพม่าหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน นะทำไมเป็นรักเป็นห่วงพม่ากันจังเลย นอกจากไอ้ชุนวันแล้วก็เป็นกันทั้งพรรคอะดูทรงแล้ว เพราะมันมันดูไอ้พวกนี้มันจะเป็นเนื้อเดียวกัน นะครับ เออเวลาพูดอะไรก็ชอบชอบมาแก้ต่างให้กัน นะคนนั้นพูดทีนึงก็คนนี้ก็มาแก้ต่างทีนึงไอ้คนนั้นพูดทีนึงไอ้ช่อก็มาแก้ต่างให้ทีนึงไอ้พวกด้อมส้มก็บอกต้องไปฟังคุณช่อค่ะฟังคุณช่อถึงจะจบ <laughs> ต้องไปฟังคุณโรมค่ะฟังคุณโรมถึงจะเข้าใจเออตกลงพวกมึงนี่ก็รอฟังคุณช่ออย่างเดียวแล้วกัน นะถ้าเป็นส้มแท้ต้องฟังคุณช่อนะคะอืม <laughs> ก็แปลกจังเลยนะทำไมมึงไปฟังไอ้คนพวกนี้นะไอ้คนที่ไปโทรหาปีดีเนี่ยนะ ไม่ฟังอะไรมันนักหนาไม่เข้าใจอ๋อท่านปีดีคะใกล้จะสำเร็จแล้วค่ะเนี่ยมึงไปฟังอะไรมันนักหนาไม่เข้าใจคนประเภทนี้ โอ้ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ